สวัสดีครับ <coughs> Nai phon ดูเลยครับ ก็ มาลองกล้องเนาะ อันนี้เป็นฟังก์ชันอะไรนะ ฟังก์ชันผู้กำกับนะครับ Nai phon ลองใส่ อะไรใส่ <coughs> ลองใส่ขาตั้งกล้องเนาะ ถือดู ฟังก์ชันนี้ เห็นหน้าตัวเองเนี่ยเขาเรียกฟังก์ชันผู้กำกับเนาะ มันก็จะ ไม่กันสั่นนะครับ นายพลก็เลยลองใส่ขาตั้งกล้อง เอาบรรยากาศตอนเย็นเหมือนฝนจะตกนะครับ ที่กรุงเทพมหานคร มาฝากทุกท่านนะครับ ผมที่ หน้าบ้านนายพลเองนะครับ มาดูถ่ายตอนกลางคืนครับ ถ่ายตอนประมาณทุ่มหนึ่งครับ ตอนนี้ ถ่ายตอนทุ่มหนึ่งเนาะลองกล้องไปด้วย ต้นกะเพราเนาะ ต้นกะเพรา นะครับ นี่ถ่ายตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ ต้นหม่อน ที่นายพลเคยถ่ายเนาะ นะครับ ก็มีไฟแสงสว่างจาก บ้านเนาะ ที่เข้ามาในกล้องนะครับ นายพลพาเข้าไปดู ลองกล้องไปด้วยครับ ลองกล้องเนาะ ลองกล้องลองเล่นหลายๆอย่างนะครับ เสียงออกหนืบๆหน่อยเพราะว่า เพิ่งตื่นนอนเนาะเฝ้าน้องๆทั้งวัน นะครับ ก็มี ต้นอะไรนะ ต้นโมกครับผม ต้นโมกแล้วก็ ต้นดอกอัญชันครับ ดอกอัญชันไม่เห็นดอกแล้ว ถ่ายตอนประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ เอาไว้เป็นข้อมูลเผื่อทุกท่านไว้ตัดสินใจ ซื้อกล้องใหม่นะครับ โทรศัพท์Samsung Ultra S21 นะครับ Samsung Ultra S21 นะครับ ก็ราคาก็แรงเหมือนกันเนาะ พอได้พ้นไปถอย Samsung Ultra S21 มา ปรากฏว่า Samsung ก็เปิดตัว Samsung 22 ผมพอในพ้นไปถอย
Ultra นะครับผมเดี๋ยวมีเสียงมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
Samsung S21
ครับ
Ultra นะครับเดี๋ยวพักก่อนนะครับ ปรากฏว่า Samsung ก็ออก S21 20 S22 Ultra ออกมาอีก นะครับ เราพามาถ่ายดูต้นถ่ายช่วงกลางคืนครับผม ครับ ดูต้นวาสนา แล้วก็ ต้นยานางนะครับ เห็นเงาในพจน์เนาะ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง ต้นยานางครับ ก็งามครับช่วงนี้ฝนตก พยากรณ์อากาศบอกฝนตกถึงวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ ก็บรรยากาศ ช่วงเย็นๆ ที่กรุงเทพมหานครนะครับมาฝาก ก็เห็นหน้า นายพลไปด้วยเนาะ ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งลองถ่ายนะครับ เอาไว้เป็นข้อมูลสำหรับท่านที่จะตัดสินใจ ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับตอนนี้นายพล ตอนแรกที่นายพลถ่ายนี่ ใช้มือถือครับเอามือถือกล้องนะครับเอามือถือกล้อง แล้วก็เดินถ่ายมันก็จะสั่นๆเนาะ ฟังก์ชันนี้นะครับฟังก์ชันเห็นหน้าตัวเองเนาะ มันก็จะไม่กันสั่น แล้วก็ซูมภาพไม่ได้นะครับ มันจะซูมภาพไม่ได้นะ เอาบรรยากาศ รอบๆบ้านมาให้ชม ไม่มีคลิปจะทำนะครับ เพราะว่าที่ กรุงเทพมหานครนี่เขาล็อกดาวน์ครับผม ล็อกดาวน์ 2 ทุ่มถึงตี 4นะครับ ดูบรรยากาศท้องฟ้า นะครับบรรยากาศแถวบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อยู่แบบ พี่ๆน้องๆครับคนแถวบ้านสังคมในเมืองเนาะ หมู่บ้าน แต่ละซอยก็จะไม่เหมือนกันนะ ซอยในพลนี่จะเป็นแบบรู้จักกันทุกคนนะครับ รู้จักกันทุกบ้าน พูดคุยกัน ทุกบ้านนะครับ แต่ปกติทั่วไปจะไม่มีครับจะอยู่ใครอยู่ใคร ไม่ไปสนใจบ้านใครนะครับ นายพลก็เอาบรรยากาศมาฝากไอ้ต้นนี้นะครับนายพลจะตัดทิ้งเนาะมันงัดกำแพง แตกเลยนะครับ กำแพงบ้านนะครับแต่ ต้องตัด ถอนรากถอนโคลนครับ ต้นอะไรนะต้น ตีนเป็ดน้ำอินเดียนะครับ ก็นำมาฝากทางนู้นฝนจะตกเหรอครับ ทางนู้นมืดๆเนาะ บรรยากาศเอาบรรยากาศแถวบ้าน ที่กรุงเทพมหานครมาฝากนะครับ เดี๋ยวช่วง 2 ทุ่มเขาก็ไม่ให้ออกจากบ้านนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นก็ปิดนะครับผม ก็นำบรรยากาศลองใส่ไม้ ขาตั้งกล้องนะครับถือเดินมันก็ไม่สั่นเท่าไหร่เนาะ นี่ครับแต่ถ้าเราเอามือถือมือเราก็สั่นเนาะ <laughs> ก็เลยลองเล่นดูนะครับลองเล่นกล้อง เพื่อเป็นข้อมูล เพื่อหลายๆท่าน จะตัดสินใจ ซื้อกล้องใหม่นะครับก็เอาข้อมูลนายพล ไปใช้ก็ได้นะครับ Samsung Ultra S21 นี่มีฟังก์ชันให้เราเล่นเยอะเลยเหมือนคอมพิวเตอร์เลยสามารถ ใช้ ตอนนี้นายพลใช้เสียงจาก กล้องนะครับมันจะมีไมโครโฟน4ตัวหน้าหลังอย่างละ2ตัวเนาะ แล้วก็จะมี wireless แบบเสียบหูอันนี้ก็ราคาก็แรงเหมือนกันของ Samsung 6,000 กว่านะครับ Samsung Ultra S11 ตัวนี้ที่นายพลซื้อนะครับ มันลดราคาเนาะ ลดราคาให้ 4,000 บาท ปกติก็ 49,000 เนาะเหลืออยู่ 45,000 นะครับ พอเราซื้อปุ๊บต้องไปซื้ออะแดปเตอร์นู่นนี่นั่นบวกเข้าอีก มันก็เท่าเก่าแหละ ไปซื้อเคสซื้ออะไรมาใส่อีกราคาก็แรงๆทั้งนั้นเลย แต่ว่ามันของแท้มันก็ดีครับ นะครับ ของเขาเองมันก็ดี ไม่ใช่ของซื้อแบบ บูธหรือว่าที่วางขายทั่วๆไปนะครับ อุปกรณ์เหล่านั้นไม่น่าซื้อมาใช้นะครับ เอาของแท้ของเขาเลยจะทนทานนะครับ เพราะ ยูทูบเบอร์อย่างเรานี่ใช้งานหนักเนาะ ใช้งานหนักถ่ายทำมั่ง เฝ้าเพื่อนมั่งบางคนก็ใช้เครื่องเดียวทำทุกอย่างเลย นะครับ ให้เราพิจารณา หลายๆด้านนะครับ ไม่ต้องรีบก็ได้ครับ นะครับ ซื้อก่อนเก่าก่อนนะครับ เอาบรรยากาศตอนเย็นว่าตอนนี้นายพลถ่ายแบบ อัตโนมัตินะครับ ก็คือแบบเห็นหน้าตัวเองก็คือ แบบมีผู้กำกับอะไรประมาณนั้นก็เขียนไว้นะครับ ถ่ายโดยใช้แสงของรอบ บรรยากาศรอบข้างนะครับ ไม่ได้ใช้แสงของกล้องนะครับ กล้องเขาปรับ อัตโนมัตินะครับเขาปรับให้เราอัตโนมัตินะครับ ถ่ายโดย30 SD นะครับ HD นะครับ ก็คือ 30 เฟรมอะไรประมาณนั้นเนาะ มีหลายอย่างที่นายพลยังไม่รู้นะครับ ก็เรียนรู้ไป ทำไปคล้ายๆกับเราทำช่องนี่แหละครับ ช่วงนี้กฎพี่ยูก็ เอาจริงครับเอาจริงนะครับ ไม่ได้พูดเล่นนะ นายพลไปฟังหลายๆบ้านนะครับ ก็ เห็นน้องๆหลายคนก็ยังหลุดอยู่นะครับ หลุดบ่อยๆไม่ดีนะครับ หลุดบ่อยๆมีสิทธิ์โดนทำโทษนะครับผม หลุดอะไรนายพลหลุดไปฝากช่องไปพิมพ์ฝากช่องในไลฟ์สดหรือว่าใต้คลิปเพื่อนๆไม่ได้ครับ ไปหลุดแบบนั้นพี่ยูเขาไม่ยอมนะครับ ให้พวกเราเรียนรู้ไปทำไปนะครับสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับผม ครับ ก็เอาธรรมชาติแถวบ้านมาให้ดูเนาะ ก็จะมีเสียงมอเตอร์ไซค์มั่งอะไรมั่งนะครับ ในหมู่บ้านนายพลนี่รู้จักกันทุกคนเนาะ บ้านไหนไม่อยู่ก็ฝากกันได้นะครับสังคมเมืองใหญ่ไม่ค่อยมีครับ แล้วก็ไม่ได้มีทุกซอยแบบบ้านหมู่บ้านนายพลนะครับ เป็นเฉพาะซอยบ้านนายพลนะครับ นี่คือสังคมคนเมืองใหญ่นะครับ ต่างคนต่างอยู่ นะครับ แต่ที่ซอยบ้านนายพลนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ รู้จักกันทุกบ้านนะครับ พึ่งพาอาศัยกันได้เนาะ ครับแต่ส่วนมากเราก็ต้องพึ่งตัวเอง เราไม่อยากไปรบกวนใครนะครับ เอาบรรยากาศท้องฟ้าหลังฝนตกนะครับ ฝนตกทั้งวันครับวันนี้ตก ปล่อยๆมั่งตกหนักเป็นช่วงๆแล้วก็หยุดนะครับ ไม่ได้ตกแบบยาวนานอากาศก็ดีขึ้นครับไม่ร้อนเนาะ ที่กรุงเทพเนี่ยนายพลใช้ไมค์จากโทรศัพท์นะครับ เสียงอาจจะเบา ยื่นไมค์ออกไปช้าหน่อยเสียงก็จะเบาเพราะว่านายพลเป็นคนพูดเสียงเบาเนาะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเผื่อ ให้ทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ จะได้เอาข้อมูลของนายพลนะครับ ไป พิจารณาประกอบด้วยก็ได้นะครับ นายพลยินดีนะครับผม อันนี้เป็น Samsung Ultra S21 นะครับ128 นะครับ ความจุเนาะถ้า 256 ก็ไม่ไหวครับ ราคาแรงเหลือเกินนะครับ Samsung แต่ว่าซื้อมาก็คุ้มนะนายพลยังเล่นไม่คุ้มเลยนะครับ ต้องฝึกเล่นฝึกถ่ายนะครับ สามารถต่อเชื่อมขึ้นทีวีได้นะครับ รุ่นนี้นะครับขึ้นจอได้สามารถพิมพ์เหมือน แป้นไอ้นี่ได้เลยนะครับ มีปากกา S Pen ด้วย เอาข้อมูลมาฝากทุกท่านนะครับ นายพลก็เปลี่ยนจากมือถือถ่ายนะครับ ก็ใช้ขาตั้งกล้องมาเสียบเนาะ วันนี้นายพลก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านยูทูบเบอร์ สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ